ครับ
สวัสดีครับก้าวหน้าจันทบุรี
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จันทบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีเด่นมีชัยเล็กก็อาตีจันทบุรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อม เรา ก็อยู่ที่นั่นเลยที่จังหวัดอะไรนะสุราษฎร์
ครับสุราษฎร์
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้อายุ13 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเดโชเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะเราไปแก้ไขอุ้ยขึ้นไปเดียวล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ต่อยที่สุราษฎร์ครับ
ที่สุราษฎร์อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างไปครับ
เวทเท่าไหร่
30 เอ้ย40ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
อ๋อชนะวันนี้ได้กลับมาที่รังสิตที่นี่นะเคยมาต่อยที่นี่ยัง
เคยครับ
เคยแล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยไป40 ครึ่งครับ
40 ครึ่งมาเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็
มาพอดีหรือว่ามาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
รับไปเลยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมา3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณ
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์เลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสุราษฎร์เชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอครับ ไป
สวัสดีครับผมวันเฮงเกียรติจุไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 สัปดาห์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แค่มาเกียรติจุไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุบลครับ
อยู่บนเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ปกครองสอนแล้วมั้ง
มีพี่ๆเพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
18ครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไร
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสุวรรณเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ไม่เขาครับ
วันนี้มาเจอเพชรสุวรรณนะวางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยตามสไตล์ตัวเองเบื่อ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
บางสว่างครับ
ไปบ้าง
แพ้คะแนนครับ
ออกพลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
104ครับ
104ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็104เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินครับ
เกินประมาณเยอะไหมประมาณ
ประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ประมาณยังไงครับ
เอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ ประมาณ3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
64 ครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดอุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ ฝากชาวอุบลเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่นะครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมฮารุเดชโปโต้มวยไทยครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โปโต้มวยไทยครับ
อยู่ที่ขอนแก่นเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
จังหวัดขอนแก่นครับ มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
155ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องฝีมือครับ
วัน นี้มาเจออาตินะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
บูดุดันครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
จอมโหดครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
วันนั้นเวทกี่กิโล
40.5 ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
41ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบาย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ คุมมากี่กิโล
คุมมา3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เด็กขอนแก่นอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชวนพี่ๆน้องๆเลย พี่ๆน้องๆมาเชียร์ผมนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่ อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเพชรพันล้านแก่ทอฝันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จาติกอุบลครับ
อยู่ที่อุบลเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอห้วยเสน่ห์
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขานะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยไปเรื่อยๆครับตามเกม
ล่าสุดต่อยไปที่
อุบลครับ
อันนั้นชาต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวันนี้เลยมารังสิตนะวันนี้ช่างต่อย
ครับผม ครับ
เวกี่กิโล
43ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ
เป็นไงบ้าง
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย ฝากเชียร์เลย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ
เต็มที่ครับ
สวัสดีครับมวยเสน่ห์สปกสุรินทร์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล
อยู่ที่สุรินทร์เลยมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ครับ ก็มีพี่ๆช่วยกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
158
น้ำหนักปล่อยๆ
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรพันล้านเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ศึกษาบ้าง
เขามวยสไตล์ วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ ไปแบบฝีมือครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปที่นี่
วันนั้นต่อยกับใคร
ไปกับอาตีจอนุปรา
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
41ครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
43
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาดได้
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายเป็นนี้
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
คู่มา3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยกันด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะโชคดีครับ
ผมจากค่ายคุณหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทอยอดพุทธครับ
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
พี่เพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฉลามเพชรเนาะเขามาแทน แล้วได้ศึกษาเกมต่อยเขายัง เคยต่อยกันไหม ยังด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆตามสไตล์
ตามสไตล์ไปมีอะไรจะแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
รังสิต
วันนั้นต่อยใคร
ระดับศักดิ์ประมวล
เปมั่ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
116
116วันนี้ต่อ117เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดี
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
แน่นอน
คุมมากี่กิโล
4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้ง
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
พี่น้องจังหวัดเลยช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผมเพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูนครับ
ก็อยู่ที่สระบุรีที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่บังซ้อมแล้วมั้ง
พี่น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
56ครับ ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ หยกขาวเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
สาม
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เทียนทองครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
42 ครึ่งครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
43 ครึ่งครับ
43 ครึ่งเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าไปช่าง
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 กว่าครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรอะตอมเกียรติจำรูนด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ ถ่ายรูป
สวัสดีครับผมฉลามเพชรสิงห์พึ่งน้ำฝนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 เดือนนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อันสุขุมวิทครับ
ก็อยู่พี่อันที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
15ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพลิงพยัคฆ์นะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายังเขามวยสไตล์
ศึกษาแล้ว ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพลิงพยัคฆ์วางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะมีอะไรจะแก้ไขอุ้ยขึ้นไปดี
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เขียวมรกตครับ
ไปบ้างวันนั้น
แพ้นอกยกสองครับ
ผ่าไปแพ้โดนน็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
115ครับ
115วันนี้ต่อย117เนาะโตขึ้นหรือว่าไง
มาแทนครับ
ออกมาแทนโดยรู้ตัวกี่วัน
รู้ตัววันเสาร์2 วันได้
หมด แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ไม่มีครับซ้อมเรื่อย
ยังไม่มีอ๋อพอดีก็ซ้อมอยู่แล้วก็เลยเรียกมา
ๆครับ
วันนี้117เลย
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายเป็นนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมแจ้งเกิด
พร้อมครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากพี่น้องชาวกรุงเทพช่วยเชียร์ด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับผมเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทย
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุรณามวยไทย
ก็อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้บังซ้อมเราบ้าง
พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ สูงเท่าไหร่ครับ
162
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
51
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขา
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรตะโกเคยต่อยเขาไหมเนี่ย ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
เป็นมวยเข่า
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรตะโกนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชิงเดิน
ล่าสุดต่อยไปที่
รังสิต
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับเพชรอังเปา
ไปมั่ง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
113
113วันนี้ต่อย102อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยอ๋อวันนี้102นะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยัง เป็นไงบ้าง
เกิน5 ขีด
ออกก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ คุมมากี่กิโล
คุมมา3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้ง
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เย็นนี้ก็เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่นะ อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติยอดยิ่งครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ครับ เนตรเจริญครับแล้วก็เพชรชุมพรครับ
ตอนนี้เราอายุ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าบูครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเจริญบุญเล็กไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
สายครับ
เขามวยสไตล์
หมัดวงนอกครับฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ต่อยไปตามสไตล์ได้เลยครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ไอ้ชุมพรครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
44 ครึ่งครับ
แล้ววันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนวันนี้มารังสิตเลยเคยมาต่อยที่นี่ยัง
เคยครับ
เคยแล้วเนาะแต่วันนี้ต่อย102
ครับ
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายตอนนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
คุม4 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
3 40ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่ครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเดโชหน่วยสี่มุมเมืองครับ
ไฟเนอร์ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หน่วยสี่มุมเมือง
ก็อยู่ที่ปทุมนี่แหละมีใครเป็นผู้เบาซ้อมเรามั่ง
สะเดาทอง
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายที่การตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15
สูงเท่าไหร่ครับ
160
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43 40
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้ต้องมาเจอกับก้าวหน้าเนาะเคยต่อยเขายังครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง เขามวยสไตล์อะไร
ไม่ซ้าย
วันนี้มาเจอก้าวหน้าวางเกมวางแผนให้ดี
ก็
ก็ต่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไหนมา
เวทีปทุม
ปทุมเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาอันนั้นช่างต่อยใช่ไหมเวทกี่กิโล
40
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
40.5
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดี
มาพอดีมาสบายร่างกายดีกี่เปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะแล้วเนาะคุมมากี่กิโล ประมาณ หนึ่ง
2 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะฝากเชียร์
ฝากชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรสุวรรณศิษย์พิบูลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์พิบูลครับ
ก็อยู่ที่
อุบลครับ
อุบลที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
18ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอวันเฮงนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคยครับ
แล้วได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็ดูแล้วครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอวันเฮงวางเกมวางแผนไงดิ
ก็ตามสไตล์บนเวที
ล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยใคร
ไปกับเอกพิทักษ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก2ครับ
ชนะน็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
อันนั้น104ครับ
104ก็เวทวันนี้เลยวันนี้104เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ครับ ยังไม่ได้ชั่งครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
คิดว่าน่าจะพอดีครับ
มาพอดีร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ30ครับ
คนจังหวัด
เป็นจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เด็กร้อยเอ็ดอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีวันนี้คู่เอกช่องทูด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ะโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเวลาเทพภาคินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมา2 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่กองทัพภาค 3ครับ
อยู่ที่
เพชรบูรณ์ครับ
มีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างตอนนี้ที่นั่น
ก็มีพวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 56ครับเอ้ย 65 66ครับ
มวยสไตล์อะไร มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรดาราเคยต่อยกันไหม
ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ก็ จะมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเพชรดารานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ค่อยไปแก้บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
รังสิตเนี่ย
วันนั้นต่อยกับใคร
แต่ยอดเสกสรร
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะอะไรมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
129
129วันนี้ต่อย131เลยเนาะมันโตขึ้นด้วยใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ช่าง
เป็นไงบ้าง
ก็เกินเนี่ย
อยู่ประมาณ
ประมาณ2 ปอนด์ 3 ปอนด์นะ
ก็ มาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ 4-5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
80ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ซอยเป็นกำลังใจและซอยเชียร์นะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่
อ่ะขอให้โชคดีครับพี่หน่อย
ผมเพชรดาราสารฝันกีฬาและสาวีครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมที่จัชยศครับ
อยู่ที่เกียรติยุทธที่จังหวัด
ครับ สงขลาครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่ตอนนี้
มีรุ่งพานุมีหลายคนครับ
กับเพื่อนพี่ๆน้องค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
6ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณ
ประมาณ179 80
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65นะครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอโยธาลิศเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
พี่เขาก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอโยธาลิศวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินอย่าง
ตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิคู่ทีล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ อะไรอะ ชื่ออะไรไม่รู้
เป็นไงวันนั้นชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
127ครับ
127วันนี้ต่อ131เลยคือมันโตขึ้นด้วยใช่ป่ะก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยัง
ใช่ครับ ครับ ช่างแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีเลยครับไปผ่านเลย
มาพอดีผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40กว่า
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาอ่ะฝากเชิญชวน
ฝากเชียร์ผมเลยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วัน ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมหยกขาวกุมารเก่งโฟก้าครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนิยมใช้ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นเลยมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
พ่อพ่อแล้วก็เพื่อนเพื่อน
พี่ๆเพื่อนๆตอนนี้เราอายุ
อายุ 13 จะ14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46 47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจออะตอมเนอะยังไม่เคยต่อยกับอะตอม
ครับ ครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาการต่อยของเพชรอะตอมยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
ดูครับ
วันนี้มาเจอเพชรอะตอมวางเกมวางแผนไงดี
ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมาครับ
ต่อยรังสิตครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
พฤหัสใจดีมวย
เป็นไงบ้างวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่ครับ
42
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
43.5
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยังเป็นไงบ้าง
สั่งนะ ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโล
4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณ
28ไปครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่น
เด็กขอนแก่นอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์
ฝากเชียร์หยกขาวกุมารเก่งโฟกซ่าด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ ครับ
สวัสดีครับผมน้ำตาเดียแก่ชัยครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็หลังจากต่อยเสร็จก็3 วันก็ซ้อมเลย
ก็ซ้อมเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยกำแพงเพชรเนาะมีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไฟนี้
พี่ๆน้องๆเลยครับ
ตอนนี้เราอายุ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
178ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็61 62
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้ว
ครับ
ลุงเรืองเล็กเคยเจอมาล่าสุดใช่ไหม
ครับ ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
เคยชนะเข้ามา
ครับ
ชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็น่าจะเบียดครับ
พอเบียดกันวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
127
127นี้ต่อ126เนาะ
ครับ
คิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ทำได้
ไม่เกิดเลยเหรอ
ครับ
<laughs> และล่าสุดต่อยไว้กับใครกับเขานี่ปะ
ต่อยกับ ต่อยที่รังสิตครับต่อยเพชรน้ำหนึ่ง
อ๋อเป็นไงบ้างวันนั้น
เพชรน้ำเอก
อ๋อเป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนเพชรน้ำเอกวันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่า คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิด
ครับ
แล้วก็ย้ำชัยชนะด้วยนะ
ครับ
ว่ากี่ชั่งน้ำหนักยัง126
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
มาเกินประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
ก็น่าจะปอนด์
ก็มาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยและย้ำชัยชนะด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ 2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตักตอนนี้
ก็เยอะครับ
หลักร้อยบวกแล้วยัง
น่าจะหลักร้อยแล้ว
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวพี่น้องในกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมสิงห์ใหญ่นกยีนลาดกระบังครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นกยีนลาดกระบังครับ
ก็อยู่กับพี่นกที่เดิมเลยที่ลาดกระบังเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ว่าซ้อมเราบ้าง
ครับ พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
154ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
32 33ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอนายกเล็กเคยต่อยกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ยอมรับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอนายกเล็กวางเกมวางแผนไงดี
เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่ตะวันนาครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับชนะเพชรเสียยุทธบุรีรัมย์ครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยก3
วันนั้นเวทกี่กิโล
30ครับ
30วันนี้เวทเท่าไหร่
วันนี้ก็30ครับ
30เหมือนกันเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยัง
อ่านครับ
ออกมาผ่านพอดีเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะแต่วันนี้มีทุนการศึกษา 200,000 คิดว่าวันนี้เอาทุนการศึกษานี้กลับบ้านได้ไหม
เอากลับได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมา2 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
38 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับผมนายกเล็กสิงห์เดชาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
20 วันได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่าย สิงห์เดชาที่สุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีดีเซลเล็กกับ เต้เต้ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14จะขึ้น15ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง147ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
30ไม่เกิน31ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์ใหญ่เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขาด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ยังไม่เคยเห็นครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยยัง
ว่า
เดี๋ยวค่อยกลับ
แก้ว่าจะแก้บนเวทีเอาครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
เวทีปทุมครับ
วันนั้นเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกพลาดแพ้คะแนนเหรออันนั้นเวทกี่กิโล
ครับ 28ครับ
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
30ครับ
30เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลด3 ขีดครับ
0.3ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ไหมนี่เหลือ 0.1 เดี๋ยวก็ยืดเส้นยืดสายอีกหน่อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงแต่วันนี้มีชิงอะไรทุนการศึกษาด้วย
ครับ ครับ
200,000 บาท
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาทุนการศึกษานี้กลับบ้านได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
และพร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เลยเนาะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมา
ประมาณ
ประมาณกิโล
โลนึงได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
เด็กยโสอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์นายกเล็กด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ไป